วันนี้พ่อเปลี่ยนรูปทรงคอนโดให้ใหม่นะคะ เด็กๆมารุมล้อมใหญ่เลย ท่าทางจะชอบทรงนี้ใช่ไหมลูก เออ มานั่งเฝ้ากันใหญ่เลยท่าทางจะชอบ ดู ดูพี่ทิว อ๋อพี่ทิวนอนสบายเอกเขนกสบายเลยใช่ไหม อ่าสองคนนี้นั่งมองทองสุก ทองสุกไม่ไม่ยอมลงจากคอนโดเหรอลูกฮะ ไม่ยอมลงจากคอนโดเลย เมื่อกี้เด็กๆจะขึ้นแย่งกันเข้าไปเล่นใหญ่เลย ตอนพ่อทำรอบแรกไม่เห็นจะสนใจกันเลยพอรอบนี้มาปีนป่ายกันใหญ่เลยแต่จะชอบทรงนี้ มีมุมให้หนูเล่นเยอะใช่ไหมลูกอ๋อเนี่ยแล้วมีมีเปลให้หนูนอนด้วย ใช่ไหมมีเปลให้หนูนอนด้วยอ๋อพี่ทองทิวเล่นปลา เอ๊ะแล้วปลาตัวใหญ่แล้วไปไหนเนี่ย ไหน อ่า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 ดูสองคนนี้ สองคนนี้สองคนนี้ เล่นปลาตัวใหญ่ดีกว่าลูกอ๋อมีปลาตัวใหญ่ ดูดูพี่ทองเอกพี่ทองทิว พี่ทองเอกมองว่าเอ๊ะทำไมปลามันดิ้นได้นะจะกินตรงไหนได้ล่ะเนี่ยใช่ไหมลูก เออ จะกินหรือจะเล่น ฮะ จะกินหรือจะเล่นลูก ทองสุกไปไหนนะ ทองสุกไปไหนนะ ไหนทองสุกอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่เองเหรอลูก ฮะ ทองสุกอยู่ในนี้ อ่ะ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 พี่ทิวเย่พี่ทิวเย่ คนหนึ่งก็จะกินปลา คนหนึ่งก็จะเล่น ดูพี่ทองเอกนะคะ คอนโดมีหลายชั้นเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งรูปมาให้แม่ เพราะตอนแรกพ่อประกอบไม่มีรูปดู เพราะเป็นของที่เขาให้มา พอผู้ใหญ่ใจดีส่งรูปมาให้ดูพ่อก็เลยประกอบใหม่ ประกอบทรงนี้ดูแล้วเด็กๆชอบ กอดแน่นๆลูกกอดแน่นๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับไว้ให้เด็กๆรับเล็บด้วยนะคะ เด็กๆก็ชอบมารับเล็บกันตรงนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ